สวัสดีค่ะทุกคน บิวไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเบื่อกันแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าวันนี้บิวก็จะมาทำคลิป routine ให้ทุกคนดูเหมือนเดิมค่ะ หวังว่าจะ enjoy นะคะ เช้าฤดูฝนเป็นเช้าที่ตื่นยากมาก ช่วงนี้บิวแบบขอนอนต่ออีก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีตลอดเลย แต่ตื่นมาแล้วก็ต้องรีบแต่งตัวไปทำงานนะคะ เพราะว่าเลื่อนนาฬิกาปลุกมาสองรอบแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยบิวก็จะทาแค่เซรั่มกับครีมกันแดดนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่สักทีค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยก็เลยเน้นทาเบาๆ แค่เน้นครีมกันแดดก็พอ และบิวก็จะเน้นแต่งหน้าที่แบบ everyday look สุดๆ แต่งง่ายๆสุดๆ ก็คือการลงรองพื้นแล้วก็ทาอายแชโดว์ เขียนคิ้ว ปัดแก้ม แล้วก็ทาลิปสติก แค่นี้ก็สามารถออกไปทำงานได้แล้วค่ะ บิวก็จะเน้นเป็นโทนสีส้มๆ ชมพูชมพูพีชๆนะคะ บิวรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบร่าเริง สดใสสดใส แล้วก็ดูสดชื่นขึ้นมานิดนึง ส่วนเรื่องทรงผมเนี่ยยิ่งง่ายกว่าเดิมอีกค่ะ วันไหนที่ผมสวยนะคะ บิวก็จะเน้นปล่อยผมค่ะ แต่ส่วนมากก็จะมัดผมแหละ เพราะว่าผมค่อนข้างหยักโศกมากๆ แล้วมันจัดทรงยากมากๆ อีกอย่างหนึ่งฟูง่ายมากๆด้วยค่ะ และกิจวัตรที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการกินวิตามินตอนเช้าค่ะ บิวรู้สึกได้เลยนะคะว่าหลังจากกินวิตามินเนี่ยร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งค่ะ ก็คือจะป่วยแต่ว่าไม่หนักเท่าแต่ก่อน
Hi ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ A Day in my life อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวบิวจะพาทุกคนไปทำงานด้วยกัน แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปซื้อของเข้าห้องกันนะคะ ไปทำงานกัน
เช้านี้มาถึงที่ทำงานไวนะคะ ก็จะเออระเหยนิดนึงเนาะ เปิดคอมแล้วก็นั่งพักค่ะ แล้วระหว่างเดินมาอากาศร้อนมาก แต่ก็ลมแรงมาก หัวฟูไปหมด จากที่เปิดคลิปไปว่าเป็นคนหัวฟูแล้ว วันนี้ก็คือฟูฟ่องมากๆ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงมาซื้อข้าวกลางวันค่ะ แล้วก็จะซื้อกาแฟขึ้นไปดื่มด้านบนด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นงานแล้ว <sighs> เครียดมาก งานเยอะมาก ต้องดื่มกาแฟค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ครัวซองที่โปรดปราน กลับขึ้นมาก็ขอกินไปแล้วก็นั่งฟังพี่ในทีม discuss กันไปนะคะ topic สนุกมากยามเช้าวันนี้ หลังจากมีความสุขกับขนมได้ สิบ นาทีเท่านั้น ก็ต้องรีบกลับมาเคลียร์งานค่ะ เพราะว่าทุกอย่างจะต้องเสร็จให้ทันภายในวันนี้ ไม่งั้นมันก็จะกองไปจนถึงพรุ่งนี้ ซึ่งไม่ดีเอามากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีงานเยอะมากกว่าเดิมหรือเปล่า หลังจากมื้อกลางวันก็ขอเติมสีสันให้ปากอีกครั้งค่ะ ลืมถ่ายมาให้ดูอ่ะ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยุ่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีงานที่ต้องเคลียร์ต่อให้เสร็จ แต่ก็ต้องรับสายลูกค้า แล้วก็เก็บข้อมูลให้ครบด้วยค่ะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆ เพราะว่าทำงานเพลินมากๆเลย มีงานรออยู่บนโต๊ะเยอะมาก แต่อย่างที่บอกก็คือเราต้องบริหารเวลาแล้วก็ทำงานให้เสร็จภายในวันนะคะ เพราะถ้าข้ามวันไปเมื่อไหร่ งานก็จะกองกองกองจนไม่รู้ว่าวันไหนจะล้มทับเรานะคะงานเสร็จทันเวลาค่ะทุกคน ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไป ปิดคอม ไป เหนื่อยจากงานแล้วก็มาเหนื่อยกลับบ้านกันต่อค่ะ แต่ท้องฟ้าวันนี้สวยมากให้อภัย ก่อนที่จะไปซื้อของสต็อกเข้าห้องนะคะ บิวก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อสีน้ำแล้วก็สมุดเล่มเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไว้ระบายสียามว่างวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เป็นการพัฒนาฝีมือแล้วก็รื้อฟื้นการระบายสีของตัวเองด้วยค่ะ บิวไม่ได้เดินซื้อสมุดวาดรูประบายสีแบบนี้มานานมากๆแล้วนะคะ พอมาซื้ออีกทีก็คือลายตามากไม่รู้จะเอาเล่มไหน เราก็ถึงเวลาสนุกแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่สนุกที่สุดเวลามาเดินห้างนะคะ ก็คือเราจะหยิบทุกอย่างที่อยากกินค่ะ แล้วก็ไปลุ้นว่าบิลจะออกมาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ <laughs> หลังจากกลับถึงห้องบิวก็จะรีบเก็บทุกอย่างเข้าตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็จะแบ่งเนื้อสัตว์ออกเป็นมื้อๆค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำอาหาร ในส่วนของผักก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อมค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นโยเกิร์ตที่ชอบนะคะ แล้วก็อันนี้อร่อยมาก เคลียร์วัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาของการทำอาหารเย็นค่ะ วันนี้เหนื่อยมากแล้วนะคะ บิวก็จะเน้นทำเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือผัดผักนั่นเองค่ะ เพราะว่าแค่ปรุงๆแล้วก็กินได้แล้ว
เก็บอะไรเนี่ย อืม ก็เดี๋ยววันนี้เราล้างหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วเรามาทำ self care กันค่ะ ว่ามามาร์กหน้ากันเถอะ เพราะว่าวันนี้แบบค่อนข้างเหนื่อยมากๆ ก็ล้างหน้าให้สะอาด
ในวันที่เหนื่อยมากๆเนี่ย ทุกคนอย่าลืม spoil ตัวเองกันให้มากๆเหมือนกันนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีแรงที่จะไปทำอย่างอื่นต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ และการ spoil ตัวเองของมิวในคืนนี้ก็คือการปล่อยตัวเองได้ดูซีรีส์นั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนจะหาเวลาให้กับตัวเองในทุกๆวันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อื เสร็จแล้ว ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย Good night.